Bonjour à tous et à toutes สวัสดีค่ะทุกคน J'espère que vous allez bien หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ไปเที่ยวเมืองมาร์เซย์ค่ะ งานเทศกาลว่าวนานาชาตินะคะ ระหว่างที่ขับรถขึ้นทางด่วนไปนะคะ ก็เจอนี่เลยจ้ะ นี่คือบนทางด่วนนะจ๊ะสามเลนนะจ๊ะ มีมอเตอร์ไซค์นะยกล้อจ้ะฮียกล้อหลายรอบมาก ยกแล้วลง ยกแล้วลงแล้วขับแบบนี้ คุณสามีบอกโอ๊ยไม่อยากขับตามหลังมันเลย กลัวมันพลาด นี่คือที่ฝรั่งเศสนะคะ ย้ำย้ำนี่คือที่ฝรั่งเศส คือทางด่วนที่ฝรั่งเศสเนี่ยมอเตอร์ไซค์สามารถขับขึ้นไปได้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ ถ้าเป็นสกูตเตอร์ที่ความเร็วไม่สูงเนี่ยก็ห้ามขึ้นทางด่วนค่ะ แต่ถ้าเป็นรถคันใหญ่แบบนี้นะคะ หรือเรียกว่าบิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้สามารถขึ้นไปได้นะคะ ก็มีบ้างค่ะยกล้ออะไรประมาณนี้คือแบบโอ้ยถ้าขับตามหลังมันนี้แบบเครียดมากแม่อ่ะมีคันอื่นมาจ้ะ